สวัสดีครับทุกคน วันนี้ของฝากจากเพชรบูรณ์นั่นหนูดูที่ปู่ฝากอะไรมาให้อะ
นี่เรากินปูเห็นเป็ดอาบุ๋ม
อืม
ฮะปู่ฝากมาไหนดูดูดิ
อืม
ดูดิอันนี้นี่เอาเดี๋ยวนี้ก่อนเอาเอานี้ลงเนี่ยกล้วยเขาเรียกกล้วยเลยวะ
กล้วยตาก
กล้วยตาก
อะไร
อบน้ำผึ้งป่ะอันนี้ฝีมือ
ไม่อบหรอกตากธรรมชาติ
ฝีมือ
ตานี่อะไรอ่ะ
คุณนายแม่ ฝีมือคุณนายแม่ ฝีมือย่า กินเปล่า ขอบคุณนะ ขอบคุณก่อน ขอบคุณย่านู่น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 ขอบคุณ ขอบ
ขอบคุณจ้า
อ่าขอบคุณย่า เอา
ฮะขอดูหน่อย
นี่ โอ้โหปลาร้าสับ
อืม
โอ้ปู่กับย่าเขาทำมาให้กลัวไม่ได้กลับบ้านครับ ของฝากจากเพชรบูรณ์มะนาว
ถ้าเราแกะได้ไหมอ่ะ
นี่นี่อันนี้ดูดูปลาร้าสับนี่เขาเรียก
ไปไป
เขาเรียกอะไรแจ่วบองแจ่วบองภาษาลม ภาษาลมเขาเรียกแจ่วบอง ฟังออกปะพูฟังออกไหมตากล้องฟังออกไหมเนี่ยแจ่วบอง
จ๋านี่อ่านว่าอะไร
อ่า เอาจะบอกว่า อันนี้เนื้อ เนื้อทำเองนะเนี่ยแกทำเองนะเนี่ย ส่วนอันนี้เป็นหมู หมู ส้มหมู
ตา
ส้มบ้าน
ภาคกลางเรียกว่าแหนม
ๆนะ อะไร
ภาคกลางเรียกว่าแหนม
แหนม
แล้วก็ไปพูด
ถ้าส้ม
ไม่รู้เห็นแต่อันที่เป็นถุงๆที่มันเป็นพลาสติกอะแหนม
ด้วย
อันนี้ก็คือแหนมนี่แหละภาคกลางก็เรียกแหนม
เดี๋ยว
รู้ไหม
เดี๋ยวเอามาทำให้กินโอ้โหมะนาวมะนาวมัน
ฝั่งไหนสูงกว่ากัน
มันลูกแค่นี้
ดูดูต้องมาเปิด
เออ
ฝั่งไหน
มันแก่ยังเนี่ย
กว่า
จะมีน้ำไหมเนี่ย ดูดูดูท่านผู้ชมดูแต่ก็ลูกใหญ่ก็มีอย่างว่าเนาะกลัวกลัวลูกชาย เอามาให้ลูกชาย
สูงเท่ากันยัง
จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขา
สูงแล้ว
นี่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 ข้าวหลามทำเอง หาซื้อไม่มีนะอย่างเงี้ยบังบังโฟกัสดูนี่บัง เนี่ย หาซื้อไม่ หาซื้อไม่มีนะ หาซื้อมีแต่บังแค่นี้นะ แค่นี้นะ
สามนาทีเหรอ
ถ่ายไปเลย สามแล้วก็ตัดก็ได้
เอามาทุบให้เทสสักกระบอกหนึ่งหน่อย
โอ้โห ดู นี่โฟกัสไหนดูดิ ดูดิ ไม่มีขายนะครับ ไซส์นี้ ไซส์นี้ไซส์พิเศษ คุณพ่อคุณแม่ทำมาให้ลูกชายกับหลาน ดูดิหลานกี่คน
สี่
ฮะไหนดูดิ
ห้า
อันนี้ใครแนะนำตัวกัน
อะไรกัน
อ่าจะได้สวยๆ อันเนี้ยอันเนี้ย
โฟกัสค่ะ
อันเนี้ยนู่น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 แนะนำนู่น
หันทางนี้สิ ชื่ออะไรนะ
โฟกัสค่ะ
ได้เนี่ยนะเอ๊ะหลานเยอะ
อาปูค่ะ
โอ้โห
อันนี้ล่ะ ชื่ออะไรคะ
เฟิ ร์ส
เราไม่ลุกขึ้นนั่งดี
ฮะ
น้องโฟร์ค่ะ
โฟร์ค่ะ
น้องโฟร์จ้า
ๆอะเนี่ยทุกคนดูโฟกัสเอาถือด้วย ตั้งเรียงนี่เลยมันจะอันใหญ่ๆเนี่ยอะนั่งนั่งแล้วก็ถือดิอะดูกลัวกลัวกลัวหลานกับ
แอปเปิลแอปเปิ
กลัวหลานกับลูกไพ้ลูกสะใภ้กับลูกชายไม่ได้กินดูเลยเนี่ย
ล
ไม่ใช่หมดข้าวไปเป็น
อะไร
กระสอบมั้งเหรอเนี่ย
อ่าข้าวหลาม
ข้าวหลาม
ข้าวหลาม
แล้วก็นี่
ป้าหลอนั่นหมูทองเหรอ
อันนั้นว่าอะไร
หมูทอง
ข้าวสาร
ข้าวสารหรือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว แกมาให้
นาเขียนคำว่าหมูทอง
เอา ชิมดูดิอร่อยไหม
ป้ารอ
อร่อยป่ะ อันเนี้ยคน
ป้ารอ
เดี๋ยวนะ น่ากินไหม
ป้ารอจะชิมหมูทอง
อืมอร่อย
เนี่ย
เดี๋ยว
ทำไมนาได้สองอันน่ะ
พอก่อนเดี๋ยวไปทุบมาให้ดู
ทำไมนาได้สองอันน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปทุบนี่มาให้ดูเนี่ย
อืมทำไมหนูได้สองอัน
ดูมันจะมันใหญ่แค่ไหน จะอร่อยป่ะ ต้องอร่อยสิเนาะใช่ไหมเดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งอันนี้นะทุกคนโอ้โหบางใหญ่สะใจดีจัง
ไปเอาจานมาหน่อย เอาจานมา
ว่าเราทำได้ไง
แกแกไม่เอาให้มันบางๆ มันก็เลยทุบไม่ได้ มันต้องเอาออกอีกสักนิดนึงนะโอ้
จากจากนี้เหรอป้าอยากกินเค้ก
วาง
ได้
แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยกิน
ป้าเหรอถ้าอันนี้แหละป้าเหรอทำได้ไหม
อ่ะทุกคนเดี๋ยวรอรอดูตอนตอนทุบกันทุบพอกันแล้วก็ค่อยเอาใหม่เนี่ยทุกคนโอ้โหดู สวยๆ ใหญ่ ๆ เลยเนี่ยอันไหนหลบหลบหลบด้วยหนูดูนี่เนี่ย
โอ้จะทิ่มตา
ตากล้องนะ ไม่แพนไม่เพลินกล้อง นะท่านผู้ชม มา กินด้วยกันกินด้วยกัน โอ้
แต่อันใหญ่
กินด้วยกัน
แต่ว่าอันใหญ่
ฝีมือ ฝีมือย่าแกทำเองนะมันมันเขาเรียกอะไรนะกึ้ง
พอแล้ว
อ่า
อืมแต่พ่อกินหมดไวจัง
หืม
แต่พ่อจะเข้าปากเลยเหรอ
อืม
อืม
อย่างนี้เลย
แจ๋ว
ทำไมหัวพ่อพูดบอกว่าเจ็บยกใหม่
ชึบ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 อ่ะ ขอบคุณปู่กับย่ากัน
ขอบคุณจ้า
จ้าสำหรับของฝาก เอาปิดคลิป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม
ไม่เกี่ยวบ้านเราแต่พี่นะเขาบอกว่ามันเกี่ยวบ้านเราก็บ้านคนอื่น.